นะ ปัจจุบันที่ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติ
อะไรเรื่องอะไรอะ
เวลาเรามีความทุกข์ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนั่นแสดงว่าจิตเราเนี่ยส่งออกไปหาอารมณ์นั้นแล้ว นะ จิตเราไม่ได้ตั้งอยู่กับกายของเรา นะคือกายคตาสติ สติคือการระลึกได้ระลึกได้กลับมาที่กายความทุกข์ก็จะดับไป ถ้าเราไม่ตั้งจิตอยู่กับกาย พระองค์ก็ตรัสว่าตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง จมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงนะ ลิ้นกาย ใจก็เช่นเดียวกันใจจะฉุดเอาภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงเราจึงรู้สึกมีความทุกข์ มีความสุขเพราะเราปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์ ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ <coughs> พระองค์จึงบอกว่ากายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดีของจิต ให้เธอเอาจิตมาตั้งไว้กับกาย การเอาจิตมาตั้งไว้กับกายนั้นทำอย่างไรได้บ้างนะ คือการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราที่เรียกว่าอานาปานสติ หรือการเอาจิตมารู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถของกาย นะ ที่พระองค์ตรัสว่าการก้าวไปการถอยกลับ การเหลียวดูแลดูการคู้แขนเหยียดแขนการหยิบบาตรจีวรสังคติ การดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการพูดการนิ่งการหลับการตื่น ทุกการเคลื่อนไหวอิริยาบถนั้นมีความรู้ตัวรอบคอบหมดนี่เรียกว่า เป็นกายคตาสติอันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ <coughs> หรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติด้วยจิตอธิษฐานการงานเป็นอนุสติที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ ว่าให้เธอเนี่ย มีใจรู้อยู่กับงาน <coughs> ที่ทำในปัจจุบันนะจิตอธิษฐานการงาน นะ สามอย่างนี้ล้วนเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น จิตที่รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก นะ พระองค์บอกว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย